โอ้
เดือนเดือน
<laughs> ดินดวนพัง ดินดวนพังพังพัง ครับเดี๋ยวเรากลับแล้วครับ รถเราไม่ต้องสับหรอกเอาแค่ออกตัวดู ขับสบายไหม
ใช่กว่าเดิม
เนาะ
อืม
เนาะ สองคันเลยครับวันนี้ โอ้
เออ
รัสเซียวุฒ
เป็นดวนนี่
แรงเลยดินดวน ก็เป็นอันโอ้ยรถมาไวได้ไหมเร็วๆ
เฮ้ย โอ้ เป็นดวน ใช้งานเนี่ย
อืม โอ้ สามสิบโบได้
ก็เนี่ยสเต็ปใช้งานไปก็ทำเนี่ย
เออ ขับไปนี่เลย ชิวๆเลย ได้อยู่ครับพี่น้อง
พี่ต้องไฟน้ำมันมันขึ้นตลอดเลย
เมตอน
ไอ้
ตอนเราขับไปอ่ะ เห็นน้ำหยดเลย
แต่พี่ขับไปเหมือน เหมือนแรงดันมันตก
ไปทางน้ำมันนะ มันจะเป็นปั๊มติ๊กเห็นไหมครับ
อันนี้ขึ้นตลอดขึ้นตลอดเลยตอนนี้
ปั๊มติ๊กเลยเหรอ มันทำไม่ถึงหรอกผมว่า
วิโชว์เนาะเลย
มันสลบเป็นบางครั้ง
สงสัยแรงดันไม่ถึงแล้วมั้ง
แต่แต่ไม่เกี่ยวกับ กระแสน้ำ
เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีนะครับ โอ้
ใครจะเสร็จนะ
เออคนเหนื่อยเลย ไอเมย์นะ เธอมาหาคนเดียว
ก็คือยังกระตุกอยู่เลย
หืม
ก็พูดกระตุกอยู่เลย
กระตุกไหม
โอ้โห แต่มันอะไรตอนน้อยนิดนึงข้างล่าง
เนาะนอนทำอะไร
ตอดเกือบตายแล้วนะ ไม่เกือบเกือบแล้ว
ฮะ แล้ว
อุ้ย
โอ้ยว้าว ขนมหนู
เจ็ด
มันเบียดใบหลังมันไม่ได้เบียดใบหน้าลูกพี่
วิ่งไปใส่ใส่ไปนี่เลย
ฮะ
เนี่ย
เออเดี๋ยวพี่จะวิ่งไปใส่
เอ๊ะอุ้ย
โน่
กิ๊บ
เนี่ยดูอะ
ใบให้เราปีแดง
แต่อย่างงี้มันไม่ใช่อย่างงี้นะ
น่าก็มันดีด้วยนั่นนะ
เนี่ย เนี่ย
ไหนดูก่อน
คิดเข้าแล้ว
โยกไหม
เจ็ด
ไม่ยอมนะ ยอมละ
โยกยกยกไปหน้าถอยหลังด้วย
ปวดอะไรอุ้มจน
บอก
บัดเด้งบัดเด้ง
อืมปกติใบหน้าถอยหลังไม่ค่อยโยกเนาะ
บ่อยด้วยเอาอู้
เฮ้ยตัวพี่ต้นที่พังแล้วใช่ไหม
ฮะ พังแล้ว
นี่เฮ้ย ไปหน้าถอยหลังยกได้ยังเกือบมิลหนึ่งอ่ะ
ทำอะไร ทำอะไร
พี่ยอมบ้าเลย ใหญ่เนี่ย
ไม่อยากรู้ว่าเขาว่าใบ ใบมันโกงอะไรเนี่ย
ดูพื้นที่บ้าน
ใบมันบิดใช่ไหม
บ้านดู
เดี๋ยวพี่พุ่งไปตี ว้ายมาแล้ว
พูดไปเลย
ต้องเยอะแกไปตู้ตราวไหม
เงือบอันโจล พร้อมแล้วนี่
แตกเป็นอะไรก็แตกมันยืนเฉยเลย
หวังได้เลย
เอาไปชาร์จเลย
มาเป็นย้ายรถเกี่ยวกัน
อันนี้อัน
เปิดสวิตช์แก๊กหนึ่งนะ
เรื่องหนึ่งชิ้น
ก็หาว่าไง
เปิดกุญแจไงแก๊กหนึ่ง
มันไม่ดูนายอู
บิดนิดหนึ่งอ่ะบิดนิดหนึ่งก็นี่แล้ว
กดมันจะกระบะออก
เออ
เกียร์ปีเหมือนเดิม
เออทำอะไร
อย่าสตาร์ทเด้อ ไม่ใส่เกียร์ไว้วะ
ใส่เกียร์ไว้อย่า
เออ อัปเดตมาอยู่
แค่บิดไปนิดเดียวนะ
แค่แก๊กเดียวนะอย่าไปสองแก๊กเด้อ
พอ ขอให้บาดอสเด็ดดีวะ
เออเป็นจริง
ไม่ทำไมมันไม่ออก
ทำไมแล้วคุณพ่อ พอแพ้แรงซิ่งไรอันดับ
เออทำไม
ไอ้ก็เป็นตัวแรงแรงมานะ
ถอดไม่ออกครับ
นะครับ
ให้
ครับ
จริงแน่นอนเลย
ไอ้ก็ไม่ได้เลยมา
โทรหาใคร
เนี่ยตัวไอ้หนุ่ม
ดอ
ดอกนี้ต่อฟ้านี่แจ้งดอกเงาวะ
ตัวตัว
มันจูบิดตรงมือ
ดอมือ
ปวดตามเมตรเอ้ย
ดอกมือตีนะ เป็นในจับตีนะ
เออถ้ามันเป็นกับอะไร
นี่เมื่อเมื่อใบลังอยู่อะ
มีเบน
เออได้ แค่ขาด
อีกได้
ฮะ
เดี๋ยวไปปะ
ไดโอไดโอ
นี่ลืมนี่นี่ลืมแวนนี่ขึ้น
อืม
ไดโอ
ได้จะเด้ง
ไม่ไปให้โทรมาคิดว่าใคร
ไอ้ยืนจอยคู่กันเหรอ
วิไล
เดี๋ยวจะเลือกนู่นไอ้ตัวนู่นอยู่
อืม
โรเบีย
นี่ไง
ไม่รู้วิ
ไอ้ตัวลือ
ฮะ
อันนี้เราดูจอย
โอ้ยตามเมตรเลย
อ๋อ
นี่ตามบอก
เดินทางไปหาเสียอันก่อนนะ เอา ซับไปให้เสียอันก่อน อุปเพลงเลยโอ้เสียอันเลย รถเต็มเลย แค่ขี่ชแวบก่อนครับ ติโคอะไรของครับ โอ้
หอยน่ะ
ไอ้เมียนบ้าปะเนี่ย
ช่างนี่ซ่อมเสร็จ
เอา เอา
เล่นเกมเลยครับ
รถรถรถ
นะเออการจะดักหัว
กูอะไรเมียนมาหน้าอะไร
โอ้ สามคนเลยบ่
เฮ้ยไอ้
ได้
โอ้สี่แต่
ไอ้
โอ้ยว่าอะไรมาคิดมาเลย
<laughs>
กี่ไรสาม
พี่ตั้งชื่อคลิปว่ารถจานชูเกือบพัง
ไหน พังที่ไหนพี่ พังได้ไง
เฮ้ยมาใกล้รถพี่
<laughs> แล้วเราก็แทก
แต่ว่าตั้งชื่อรถพี่พูดเกือบพังอีก
สตาร์ทไม่ได้
<laughs>
เอาโอ้
พอแค่นี้แหละผมพอแค่นี้แหละ
พอแล้วบอก
พอแล้ว
เชื่อหรอยู
จริง
เองก็อยากได้รุ่นได้นี่
เออ
ไม่จบแล้ว
จบแล้ว
เองอย่ามาใกล้รถพี่
<laughs> ตึง
พาเมียกลับบ้านไป
เออแก้ก่อน
เลี้ยงโหดว่ะ ว่าอะไรเงี้ยมอน
ว่าอะไร มันทาก้าวเนี่ย
มันเคาะไม่ออกเออ
เอาเรื่องวะ
ต้องเคาะแรง
อู้หัวโต๊ะ
กลัวมา
ๆก็
มาดูกันครับ
ต้องถอดใต้ในมาดูอ่ะชู
ไหน
อืม ถอดน็อตด้วยนี่นี่น็อตเนี่ย
อืมน็อตหน้าหลังอ่ะ
เนี่ย
เนี่ยนะ
เออ
เนี่ยสิบอะไรนี่สิบ
แมนี้เบอร์เนี่ย
เบอร์สิบอะ
กูไม่รับให้กันวะตัวเลย
เล่นที่เรียนมา
ป๊อปเลยมัน
นั่นไหมมันต้องจับ
<coughs> อยากรู้ว่าทองเหลืองมันจะ
ถอดตรงนี้
เบียด
เรียนเรียนตรง
ตัวแปดลูกพี่ แปดเก้าวะ
เออกูจะได้
อ่ะ
จับไงบ้างวะ
ตังค์
ไหน
ที่เล่นนะ
ปาดมือด้วย
วัว
ต้องมารับยม
เอาไว้
เชื่อนี่ใส่ตัวไหนทิ้งตัวนั้นเลย
โอนโอน เอา
คน
คือมันมีสิบสองสิบสองสิบสองไอ้ สองนั่นน่ะสิบสองหัวหัวนั่นน่ะ มีอยู่ สองสิบสี่ป่ะ
สิบสอง
สิบสองหัวสิบสองเหลี่ยมอ่ะ มีอยู่มีอยู่
เป็นบ้านตี
เดี๋ยวแล้ว
นี่ไง สี่เดี๋ยว
เอาเสร็จแล้ว
สี่กันจบ เออ
เออมึง
หน้าบอกต่อ
กูต้องไล่ผมไล่กู
แทนแทนแทนเอาสอนไม่ได้เชียเลย
สาเหตุ โบนี้เป็นเพราะอะไร
โบนี่เป็นเพราะรถแรงเกิน
โอ้ยใช่โอ้ย
บอกกันยัง
โอ้ยมันล่อ
ไป
ล่อ
อืม
ยอมเลย
หรือจ่ายเอาไว้ดิ
พวกมึงที่กล่องมันว่ามันล็อกล็อกกล่องล็อกเว้ย
ของใครพี่วุฒินะ
มันล็อกได้ไงวะ กล่องไอ้ตัวดูดไฟนะ
ล็อก
เออ
นู่น
ขึ้นอะไรงี้วะ เกี่ยว หลายรอบเกินมามันจำค่าแล้ว
อืม ได้แล้วบ่
ได้แล้วไม่ต้องขับดู
ขับไปแล้ว
เนี่ยลองแมตช์แรก
หนี
โอ้โห
เดี๋ยวเราปิดมาก่อน
เลี้ยวซ้ายก็ไม่บอกกันเนาะเช
นอกมันเกลียวสายอ่ะ
แล้วมันถ้าถ้าเป็นเกียร์ขวามันก็หลุดได้นะเนาะลูกพี่
ใช่ไหม
เกี่ยวย้อนสอนน่ะ
อืมเจอย้อนสอน
ได้หมดได้เกือบหมด โอ้พี่จะตายอ่ะ
โอ้
ไม่ใช่ ไม่ทำมา
ทำไมมันไม่ออก
ชำแหละเลยยังไงไหนๆก็พังแล้ว
อืม
อืม อืม โอ้ยยุง
เดี๋ยวมันรอดอยู่
ด่าทำไมเลยเหรอ
อืมด่าอนุทำไมเลย
ดีนะมีมีใช้อยู่
เลยด่ารถ เลยเนาะ อยู่ตุ่มรถเลย
ลื่นหมด
อืม
อันนี้อะไร ของเดิมเหรอ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอบอลฟ้าก่อนมาแล้ว
เออ
โอ้โหเหลืออะไรครับพี่น้อง
แล้วถอดยังไงล่ะลูกพี่
ยะ แม็กเป็นนี่หว่า เข้าบักขาน
ลงบอลไปจุดบอลมัน
เนาะ
แต่ก่อนเลย
แล้วไม่ขาดที่ไหนแม็ก
ฮะ จักแล้วลูกพี่ถอดไงต่อล่ะ เนี่ยดูว่ามันดูรอยมันมีไหมเนี่ยหกเหลี่ยมอีก
ไป โดนได้แล้วตก
โอ้หกเหลี่ยมหกแฉกอีก
โอ้พอจบ
โอ้
หกเหลี่ยมตีเนาะ ดอกมานเด้
เดี๋ยวเลย
ไอ้นี่ไม่ขาดนะเกณฑ์นะ
แกนมันขาดหรอ มันเบียดไงมันหลวมแล้วมันเบียด
ยังดูใบอ่ะ
ใครไปไหนไปไหน
ลองดูดิลองดูดิ
ก็เปลี่ยนตัวไปบาทหน่อยเอ้ยเราจะใส่เอ้ยก็มีต้นโบหน่อย
อืม
เบียดก็คือ มันหมุนไม่เสมอแล้วอ่ะ
แม่ขับรถขับรถนั้นเข้าหน่อยเด้อ
ครับ
โอ้
โบเสียครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ